สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC ช่องน้องจินลำเพลิน Official จ้า ก็ว่าเห็นไปเปิดวง ก็ว่าเห็นไปเปิดวง เวลาไปถ่าย ตอนนี้บอสแจกตังค์ได้แล้วบ่แม่ เราไปถ่ายคลิปก่อน
ไปแข่งซ้ำรถออกได้เงินแล้ว
ตอนนี้บอสแจกตังค์นะคะ บอสกับพ่อนนท์แจกตังค์นะคะ
เป็นคนละ200 บาทนะครับได้คนละ200 บาทนะฮะน้องอุ๋งอิง 100กับพ่อนนท์ 100นะครับ
คนละ 100 บาทนะคะ
ครับน้องอุ๋งอิ๋งขอบคุณ
น้องอุ๋งอิ๋ง 100 บาท
เสียมานำเนาะ
พ่อนนท์100 บาทนะคะ
พี่น้องพอดีพอดี
แจกเบิร์ดวงค่ะพี่น้อง
เอาพอดีคือรูปรอกว่าหมู่
แจกพี่แดนเซอร์ แจกอาจารย์นักดนตรี แจกหมอลำนะคะ แจกทีมงานคอนวอยนะคะ
เอาเปล่า
<laughs>
<laughs>
ยังหน่อย ได้ดิ
พรุ่งนี้งานใหญ่นะครับฟิตร่างกายนอนหลับพักผ่อนให้ดีนะครับงานนวนครนะครับเราจะได้โชว์ผลงานใหม่นะครับ ให้สมาชิกทุกคนนะครับหลังจากเลิกงานแล้วก็นอนพักผ่อนนะครับ พักผ่อนให้เต็มที่คนไหนรู้สึกไม่สบายนะครับรับยากับน้องกุ้งได้เลยนะครับมียาบริการนะครับยาพาราไทลินอลนะครับ
จ้า พรุ่งนี้นวนครนะคะพี่น้องค่ะงานใหญ่นะคะ
แก้หวัดนะครับ
ไฟอลังการแน่ๆเลยมื้อแลง
กับซอกุ้งได้เลยนะจ๊ะคนไหนที่
ไฟว่าเป็น
ขั้นเนื้อขั้นตัวเจ็บทิ้ง
งานกาชาด
หรือต้องจะเป็นไข้เป็นหวัดนะครับรับยากับซอกุ้งได้เลยนะจ๊ะ
เจอกันที่งานกาชาดนวนครนะครับ <laughs> งานใหญ่
คนละเอาหน่อยๆเอาน้ำมุ้ยดิ
เอา 50 บาท
นะ
50 บาทให้หน่อยแม่เขาหน่อยแม่ ยันบ้านนะครับ
เอา
ของพ่อนนท์จะเป็นจากใครนะ
จากเพื่อนจากนิวซีแลนด์
นักดนตรีมาเลย
โอจากเพื่อนนิวซีแลนด์นะครับ
อ๋อ
จากเพื่อนนิวซีแลนด์นะครับแล้วก็จากบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ
กำลังใจค่ะพี่น้อง
เอาหาเจ้าหน้าที่อยู่บนนี่มันตัดไปนะ
เอามาลูกมา
หืม
ถือว่าเป็นขวัญถุงเป็นกำลังใจนะครับให้ทุกคนนะครับ
แอบส่อง
ขอบคุณครับอาจารย์ขอบคุณครับ
แอบส่อง
ครับ
109 109 347
เอาอยู่ว่าใส่เงินเป็นอยู่บอกมาหน่อยนี่ไหม
เงาะมาถือกล้องเงาะ
ฮะ
มา
อุ๋งอิงทวงใส่กางเกงหยังพุ่นน่ะ
ถือกล้องช่วงหลัง
<laughs>
เอายาผู้จัดการมาเดียวติดต่อผู้เอ
อยู่กับซอกุ้ง
เอาอยู่กับตุ้ม
ซอกุ้งอยู่ในซอกุ้งคุยไปประสานอาจารย์ดนตรีเอายา คนไหนรู้สึกไม่สบายนะครับมารับยาได้เลย กับซอกุ้งกับครูเอนะครับ ยาพารายาไทลินอลนะครับหรือแก้หวัดนะครับ อย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นก่อนนะครับอย่าปล่อยเจ้าของเป็นก่อน ต้องกินรัดไป กินรัดไปเลย
กระตองเร็วมาก กำลังใจนะครับ ของหนูก็ต้องมีได้พ่อวะนะ
<laughs>
กำลังใจสู้ๆนะครับ
270 บาท 3วันนะครับแต่ถ้าชม9วันนะครับพรุ่งนี้เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ พรุ่งนี้เข้ากลุ่มนะครับรับชมกลุ่มปิดวันแรกนะครับ750 บาทเฉลี่ยวันละ83 บาทเข้ากลุ่มได้เลยนะครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมนะครับทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ
โจ้วัชระ จานตองนะครับ โอ้อันนี้ขาดยาจริง เพราะ
เมื่ออื่นพายุไหนจะเบิดพอดีครับ เมื่อนี้อย่างนี้ว่ากรุงเทพและนครฝนแห้งแต่ว่าเราไปพรุ่งนี้ค่ำนี้น่าจะไม่มี
อันนี้ของพ่อหวังน้ำเนาะอันนี้ของพ่อหวังด้วย
วันนี้ไม่มีฝนเลยฮะ
เวอร์สเตรู
เนี่ยเขาเพิ่งกำลังจะหยดมาแต่ไม่เป็นไรเราเลิกงานพอดี
ของเวอร์กับของโอ๊ต
เดี๋ยวเกิดจังหันถ้าเป็นขาวๆเลยแดงเลยมันง่ายเกินไปเมื่อกี้ด้วยละ เมื่อกี้ง่ายเกินไป
มอด
สวย
พอได้แจ้งเงียบกันไปเลยใช้สุดๆไปที่น้อยๆเงี้ยเสือ
มอด มอด
เดี๋ยวหมอลำจัด blocking ใหม่ครับนี้นะครับเวลานะครับ
จ้าพ่อ มอดซื้อให้หน่อยแป๊บนึง ไปต่อแถวแถวมันยาว
คนละ100 บาทนะครับกับเสียนนท์
ไปยืนอยู่ตรงพี่ช้างอ่ะ
เพื่อนจากต่างประเทศนะครับ
หนึ่งสองเออแต่แลน
ที่อุ๋งอิงกำลังแจกนะครับ ลูกๆทุกคน
มาเอาว่าเด็กจ้ะ
อย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับค่ำนี้ครับไลฟ์สดวันแรกนะฮะ ไลฟ์สดวันแรกนะครับเหมาแบบ9วันเลยครับคำของงานปิดท่องฝังลงนิมิต
อันนี้น้อง บ๊อบ
ชม9วันสุดคุ้มนะครับเฉลี่ยวันละ83 บาท เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิมทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ
กำลังใจค่ะ
หรือซื้อวันต่อวัน99 บาท
อาสาม
แต่ว่าถ้าซื้อ3มื้อ270 บาทเฉลี่ยวันละ90 บาทแต่ว่าจะซื้อเหมาไว้เลย9มื้อ
จานกำลังใจเด้อ
83 บาท
คุณแม่
สรุปว่าได้ทุกคนนะครับคนละ200 บาทนะครับสมาชิกสาวน้อยทุกคนนะครับ ค่ำนี้เจอกันนวนครนะครับวันที่30 กันยาวันที่1ครับเจอกันที่ อบต.นิคมบ้านโคกครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
กำลังใจนะพ่อเด้อ กำลังใจนะคะ กำลังใจครับ ลูกไผ่รถนี่ไหม
พี่พงษ์อย่างนี้เมื่อกี้เห็นพี่พงษ์
ลูกไผ่รถนี่ไหม <laughs> ลูกไผ่ พี่ออมแอม
พี่พงษ์
อ๋อพี่พอแปมพี่ออมแอม
พรุ่งนี้ตัดรูปอุ๋งอิงที่ไปรับรางวัลลงจอใหญ่ด้วยที่มี 2 รางวัลเดี๋ยวจะให้แอดมินดีเลิศส่งให้
พี่ไฟไฟ เอาผู้สาวมาแล้ววันนี้
เป็นภาพแล้วก็ตอนที่งานก็มีรูปตอนที่งานร้องเพลง
นี่
กำลังจากผมลงรถตลอด
นะ
เอามาลูกเรียงคิวกันมาเรียงคิวกันมาจ้า
ใจนะครับ
มีการว่าไป
มาบ่าวคำลวง
นวนครคนน่าจะเยอะนะครับค่ำนี้นะครับเพื่อลานแตกไปแล้วค่ำนี้ ฉะนั้นครับผลงานเราต้องเนียบนะครับผลงานเราต้อง
กำลังใจคนสวย
เต็มที่นะครับค่ำนี้นวนครนะครับคนไหนที่ไม่สบายกินยานะครับเพื่อผลงานนะครับห้ามขาดห้ามลาห้ามป่วยห้ามตาย
พระเอกความดีของนี้อุตสัง
ค่ำนี้นะครับ ห้ามขาดห้ามล่าห้ามป่วยห้ามตาย เอายาจากสองกุ้งอยู่ไหนล่ะสองกุ้ง อ๋อสองกุ้งอยู่ข้างบนเนาะ
พี่ตัน ครับ แบม
เป็นทีมขวัญถุงนะครับ
พี่ปานครับ
ที่ปันปันสะบัด
ผมดูโชว์พี่ปันแล้ว แบบว่า ชักอีโชว์พี่ปันนะครับ เอา เหรียญผู้สูงอายุกับพี่ติ อ๋อครับ กำลังใจก็การใจนะครับ กำลังใจแม่แก้มครับ กำลังใจพ่อเอกครับ
ผู้ใดอายุหลายก็ย่อหลายๆล่ะ
ครับ
ผู้ใดอายุหลายๆก็ย่อหลังพี่แก้ม
ไปพ่อจ๋า ครับ
ไปหน่อยนะครับ โอ้ยไม่อย่างเนี้ย
อีกเนาะ
โอ้
มาวอนมาหวานเนี่ย
<laughs>
คำนี้ผลงานเราต้องเป๊ะนะครับเพราะว่าระบบแสงสีเสียงก็จะเริ่มเพิ่มไฟเยอะแล้วก็มือไฟก็จะมาแล้ว
เอาพี่น้องคะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้สก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันกับน้องจีคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะคลิปนี้แจกอย่างเดียวค่ะแจกแจกแจกนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า